สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับอยู่กับ ADBIG และรายการจัดให้จัดให้จัดให้รายการที่จะพาเพื่อนๆทุกคนไปจัดสเปคประกอบคอมในงบที่คุ้มค่าที่สุดก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณกันอีกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนที่กด Subscribe กดไลค์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ADBIG นะครับสำหรับในวันนี้รายการจัดให้ของเราเป็นเทปที่ 3 เราก็อยู่กับงบ 30,000 ด้านขวามือนี่เลยนะครับ 30,000 แบบนี้เป็น 30,000 ที่จัดให้มาโดยเฉพาะเป็นงบที่คุ้มที่สุดในการสตรีมมิ่งเกม cast เกม ตัดต่อวิดีโอโดยเฉพาะ มาพร้อมสเปคที่ไม่เหมือนใครอยากรู้กันใช่ไหมล่ะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับสเปคนะครับที่ใช้กันบนตัวนี้คอมเครื่องนี้มาพร้อม CPU อย่าง Intel Xeon E3 1220 V5 CPU Skylake ในระดับ Workstation แต่เป็น Workstation ที่ทัดเทียมได้กับ Core i3 i5 i7 Skylake เหมือนกันเลยเพราะว่าใช้สถาปัตยกรรมเดียวกันแต่ Xeon ตัวนี้คัดเกรดมาเป็นพิเศษนะครับทำให้สามารถใช้งานได้ทนทานกว่าในเรื่องของสเปคเอง มาพร้อม Core 4 Core Thread 4 Thread นะครับ L3 ระดับ i7 แต่ว่าในส่วนของ Core Thread จะเท่ากับ i5 ดังนั้นใช้งานได้แบบเดียวกับ Core i เลยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปพร้อมกับเมนบอร์ดที่รองรับอย่าง ASUS E3 Pro Gaming V5 หรือ V5 นั่นเองนะครับเป็นเมนบอร์ดที่ออกแบบมาสำหรับ Xeon ตัวนี้โดยเฉพาะรองรับแรมได้ 4 แถว DDR4 เช่นกันนะครับรองรับได้ถึง 4 แถวกันเลยใส่ได้เต็ม max จะกี่จิกก็จัดไปนะครับตัวแรมผมเลือกใช้แรม8 กิกนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Corsair Kingston G-Skill หรือแบรนด์ไหนก็จัดมาใส่ได้หมดนะครับถ้ามีงบเพิ่มเติมลองใส่ 16 กิกก็ได้แต่ว่าเริ่มต้นนะครับ8 กิกก็โอเคแล้วแหละในระดับงบ 30,000 เนาะการ์ดจอผมเลือกใช้การ์ดจออย่าง GeForce GTX 1060 3 GB ตัวนี้นะครับเป็น Dual เสือขาวด้วยจากทาง ASUS เองราคาประมาณ 8,000 นะครับแบบนี้ราคาอาจจะสูงไปหน่อยแต่ตัวนี้ถือว่าแรงที่สุดในตระกูล 1060 3 กิกเลยก็ว่าได้แถมกินไฟไม่มากด้วยนะครับถ้าใครมีงบไม่เยอะอาจจะลองดูเจ้าอื่นก็ได้นะครับมี Galax Inno 3D Gigabyte ให้เลือกกันราคาก็จะลดหลั่นลงมาประมาณ 7,000 กว่าก็มีให้เลือกนะครับสำหรับ Hard Disk นะครับไม่ว่าจะเป็น Western Digital WD หรือ Seagate ได้หมดที่1 TB นะครับเก็บข้อมูลเก็บหนังเก็บเกมเก็บไฟล์ตัดต่อพอได้อยู่ถ้าจะให้ดีมีงบเพิ่มเติมยัด SSD เข้าไปเพื่อ Boot Windows เรียกใช้ซอฟต์แวร์เรียกใช้โปรแกรมตัดต่อเรียกใช้เกมจะดีที่สุดแต่ถ้าไม่มีงบใช้ฮาร์ดดิสก์ปกติไปก่อนก็ได้นะครับ Power Supply ถามว่าใช้อะไรดี Power Supply เองหลายๆคนสับสนนะครับว่าเฮ้ยมีกี่แบบกี่รุ่นกี่ยี่ห้อหลักๆแล้วเราดูที่ยี่ห้อเป็นหลักแล้วก็บริการหลังการขายเป็นหลักจะดีที่สุดนะครับถ้าให้แอดมินมิกแนะนำเป็น Corsair 550 วัตต์ขึ้นไปหรือจะเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ FSP Seasonic XFX ก็ได้ เช่นกัน Thermaltake ก็ดีนะครับ ลองดูกัน แต่อยากจะแนะนำแบบนี้ถ้าบริการหลังการขายดี ทุกอย่างจะหายกังวลไปหมดเลยนะฮะ รวมถึงชุดน้ำผมใส่ชุดน้ำมาให้ 1 ตอน Hydro H45 จากทาง Corsair เนี่ย เป็นชุดน้ำปิดที่ประกันให้ถึง 5 ปีในราคา 1,990 นะครับ มันเท่ดีแล้วก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ด้วย ทั้งหมดนี่คือสเปคจัดให้งบ 30,000 เดี๋ยวลองไปดู list ราคาด้านนี้ได้เลย เป็นไงเห็นราคากันไปแล้วใช่ไหมครับ 30,000 หรือจะจัดให้ 20,000 กว่าก็ทำได้นะครับอ่ะ จบไปแล้วในเรื่องของสเปค เราไปดูการทดสอบจริงๆ ทั้งสตรีมมิ่งเล่นเกมกันดูดีกว่าว่าสเปคจัดให้ 30,000 ตัวนี้เทปที่ 3 จะเป็นยังไงจะเจ๋งเหมือนที่ ADBIG โม้ไว้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเกม ARAYA กันนะครับ ปรับตั้งค่า อยู่ที่ Full HD ปรับให้นะครับ เสียดาย frame rate ไม่สามารถจับได้ นี่เลยนะครับ เห็นถึงความลื่นไหลนี่ดูด้วยตานี่ยังไงก็เกินนะครับ ลงไปซื้อน้ำอีกแล้วเบื่อจริงๆเลยนะฮะ หลอนจริงๆ เจอพระด้วย <laughs> เจอ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ความลื่นไหลนี่ในการเล่นปกติอย่างนี้หายห่วง หายห่วงจริงๆนะฮะ น่ากลัวจริงๆ นอนฝันร้ายเลยเล่นเกมนี้ รอตัวเต็มอยู่นะฮะ อ้าว อะไรแล้วนั่น <laughs> เข้าห้องไป เข้าห้องไป โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว นี่ไงมันจะหลอนแล้วฮะ มันจะหลอนแล้วฮะ ออกไม่ได้ มาแล้ว มันจะมีใครมาดูเราตรงนี้แหละ <laughs> ผมเล่นมาน่าจะ2รอบแล้ว เฮ้ย อะไรวะ ใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ย โอ้โห ขนลุกขนชันนะฮะ สำหรับ ARAYA เองก็เล่นได้สบายๆ แต่เขา require การ์ดจอ 970 ด้วยนะครับ ดังนั้น 1060 ตัวนี้สบายหายห่วง <laughs> จัดไป จัดไป เปิดได้แล้ว เปิดได้แล้ว เอ้ย ไม่มีใคร เย้ย เอาซะหลอน เอาซะหลอน อ่ะ เดี๋ยวลอง ตอนนี้คือเล่นปกตินะครับ เดี๋ยวลองกด สตรีมมิ่งดูว่าจะเป็นยังไง มากดสตรีมมิ่งกัน สตรีมมิ่ง ARAYA สดๆนะครับ ดูว่าความลื่นจะอยู่ในระดับที่เล่นได้หรือเปล่า มา ตัวแดงขึ้นแล้ว มาเลย ลื่นไหลพลิ้วๆเลยนะครับ อย่างที่เห็นบนหน้าจอ นี่สตรีมมิ่งไปด้วย เล่น ARAYA ไปด้วยนะฮะ เปิดไม่ได้สักอัน นี่มันโรงพยาบาลร้างหรืออะไรอ๋อมีไม่ร้างนะ มีแนะนำโรคไข้ฉี่หนูอะไรแบบนี้นะฮะ ชิวๆสบายๆ เล่นไป 2-3 ตาละ เฮ้ย <laughs> ผมอำนะครับ ก็ลื่นๆ สบายๆ พลิ้วๆ นะครับสำหรับเกม ARAYA แบบนี้เลย ใครที่คิดจะประกอบคอม 30,000 ไปสตรีมมิ่งเกม สเปคนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีอะไร เย้ยมายังไงวะ ใครเอารถเข็นมาวางไว้ขอนั่งได้ไหม วีลแชร์ <laughs> นะฮะ ลองดูกันยาวๆไปนะฮะ แล้วเดี๋ยว ARAYA เสร็จจะต่ออีกหนึ่งเกมนะครับ ปิดท้ายกันสักหน่อย เอาซะหลอนเลย มืดเจียว โอเคนะครับสำหรับ ARAYA ก็ ประมาณนี้ แล้วกันเนาะผมกลัวนะครับไปละเดี๋ยวมาลองเล่นอีกหนึ่งเกมดีกว่า พอแล้วขนลุกขนต่อกันที่ Battlefield นะครับ จัดไป เดี๋ยวลองเล่นโหมดเนื้อเรื่องให้ดูกันบ้าง หลังจากที่ เล่นในส่วนของโหมดนะครับ โหมดอันนี้มาอย่างยาวนานเลย Multiplayer วันนี้เรามาลองดูโหมดเนื้อเรื่องกันบ้างดีกว่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลอง stream ให้ดูกันด้วยว่าถ้า stream แล้ว frame rate จะเหลือเท่าไหร่ ในการปรับตั้งค่าณตอนนี้นะครับ ปรับอยู่ที่ Full HD 144 Hz Ultra DirectX 12 นะครับสำหรับ สเปค Xeon 1060 ดูซิจะไหวหรือเปล่า มา ดูกันชัดๆเลยนะฮะ Eliminate the Commander ไปจัดการผู้บังคับบัญชาซะ เราเดินเข้าไปแบบสุ่มๆเดินเข้าไปดีกว่านะครับ ย่องๆเดินเข้าไป ภาพสวยงามไหมฮะ Ultra Frame Rate 70 เฟรม สบายสบายเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย เก็บได้แล้วเราก็มาขับรถถังกันดีกว่า แอะแอะ สบายแล้วงานนี้ frame rate สบายหายห่วงนะครับอุ๊ใครยิงอ่ะ เข้าไป1เม็ด เอาชุดเกราะนี่ว่ะ reload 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 1เมตรเรียบร้อย มา เต็มเต็ม ใครยิงอีก เต็มเต็มอ่ะนี่คือโหมดเนื้อเรื่องเอ้ยเอ้ยเอ้ย ควันฟุ้งเลยแต่ว่า frame rate ในเกมก็ไม่มีตกเลยนะครับ สบายสบายมากๆ60 70หายห่วงเดี๋ยวมาลองสตรีมมิ่งดูว่า Battlefield 1 กับงบ 30,000 จะเป็นยังไงนะครับเผื่อคนหลายๆคนนะฮะเพื่อนๆหลายๆคนอยากจะทราบกันมาดูกันดีกว่าอะไรวะเนี่ย เก็บ อะไรอะ อินทผลัมเหรอ <laughs> สงสัยหิวนะครับหาอะไรกินหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ละ นะฮะมาเดี๋ยวลองกดสตรีมมิ่งดูว่า frame rate มันจะร่วงมากน้อยแค่ไหนนะครับ จัดไป วันนี้เราลองสตรีมมิ่งให้ดูกัน 3 เกมเลยนะครับ อยากเห็นเหมือนกันว่า frame rate จะเป็นยังไง มาให้มัน optimize กันนิดนึงนะฮะ เกมมันกำลังคิดอยู่อ้อ frame rate ร่วงไปประมาณ จากภาพอุ๊ตอนนี้ก็ ประมาณ 50 เฟรมครับ 50 ถึง 60 เฟรม มีตกไป โดยภาพรวมจะร่วงไปประมาณ 10 เฟรมนะครับ ประมาณ 10 เฟรม โอเคอยู่นะ ใช้ได้เลย ตายเลยนะครับ ในการสตรีมมิ่งก็โอเคอะ ลดไปไม่เยอะมาก อยู่ระดับ 60 เฟรมในการเล่นเกมผมถือว่าโอเคนะ ใช้ได้เลยไม่แย่นะครับ Overwatch นะครับ ปรับ Epic เดี๋ยวปรับตั้งค่าให้ดูก่อน เนาะนี่เลย Full HD Epic นะครับ ไม่ได้ล็อกเฟรมอะไรไว้กับการเล่นปกตินะครับ ในการเล่นปกติ ก็ได้ประมาณ 75 เฟรมนะครับ ถึง 80 เฟรม เดี๋ยวลองเล่นให้ดูกันก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองเปิดสตรีมมิ่งสดๆไป ด้วยนะครับ เปิดสตรีมมิ่งสดๆไปด้วยดูว่า frame rate ที่เล่นระหว่างเล่นเนี่ยจะตกไปขนาดไหนนะครับ นี่ตอนนี้ฉากที่ มีศัตรูเยอะๆ texture เยอะๆ ก็ค่อนข้างที่จะ drop ลงไปบ้างนะครับ 60 เฟรม โดยภาพรวมเนาะ โห ไม่ใช่เล่นเลยเนี่ยสำหรับ Overwatch นะครับ อาจจะด้วย driver ตัวใหม่นะครับ จัดสรร Memory ทำให้รีด frame rate จะให้ลดลงนะฮะ driver NVIDIA ตัวใหม่ๆ frame rate จะร่วงลงไป พอสมควรเลยนะฮะ ระหว่างนี้ก็นี่เลย อุ๊ย มาแล้วโดนดักยิง ประมาณ 60 เฟรมนะครับ ฉากบู๊ฉากบวก โอ้โหโหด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 จริง ตายเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลอง run XSplit ดูนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะเปิด XSplit สดๆ ให้ดูเลยนะครับ แต่ว่าจะขอเป็น Public เป็นอันนี้ไว้นะครับ Only Me ไว้สำหรับ XSplit เพราะว่า นี่เลย XSplit นะครับ เป็นส่วนตัวไป จะได้ลองแค่ทดลองให้ดูเฉยๆเนาะนี่ไง เปิดแล้วนะครับ สีแดงขึ้นมา ปึ๊บ แบบนี้ขึ้นมาด้านบนนะครับ คือ live stream แล้ว อ่ะ มาลองดูกัน เวลา live stream frame rate ก็ร่วงไปบ้างนะครับ ประมาณสัก 5-10 เฟรม แต่ก็ไม่มีผลกระทบอะไรมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า CPU ที่เราใช้เป็น Xeon เนาะ จัดให้งบ 30,000 CPU Xeon การ์ดจอ 1060 ก็เพียงพอต่อการสตรีมมิ่งเกมแล้วล่ะ เวรกรรม ปล่อย ulti เลยแล้วกัน ไม่โดน เอือ <laughs> นะครับสตรีมมิ่งก็ตกไปบ้างนิดหน่อย ภาพรวมโอเคมากๆเลยนะครับสตรีมมิ่งปรับ Epic นะ ปรับตั้งค่า Epic ก็ยังอยู่ที่ระดับ 50-60 เฟรม ใช้ได้อยู่นะครับร่วงไปประมาณ 10 เฟรม โอเคมากๆเลย
โอ้โห สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ กับงบ 30,000 โคตรเจ๋งเลย ทั้งสตรีมมิ่งและเล่นเกมทำได้หมดแบบพลิ้วๆนะครับ บางคนบอกพี่ใช้ Xeon แล้วมันจะ work หรอ พิสูจน์ให้แล้วไงว่ามันเจ๋งจริงนะครับ ใครที่สนใจไปหวดกันได้เลย ร้านค้าชั้นนำมีให้เลือกซื้อเลือกหากันลืมพูดไปอย่างหนึ่งตัวเคสใช่ไหมล่ะครับ ถามว่าใช้เคสอะไร พื้นที่ด้านในโล่งแบบนี้แอดมินบิ๊กใช้เคส Corsair Cabide 270R Windows ตัวนี้เคส 2,790 พื้นที่ด้านในโล่ง ระบายความร้อนเป็นเยี่ยมเลยนะครับ ใครอยากดูรีวิว ย้อนหลังไปดูในรีวิวไลฟ์ได้เลยนะครับ ส่วนรายการจัดให้ 30,000 ก็มีประมาณนี้ทดสอบให้ดูกันไปแล้วทั้งหมดนะครับ ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์กันได้เลย ใครอยากจะไปจัดอยากไปซื้อตามเซตนี้ ไปกันได้เลยนะครับ @YJIB Banana IT IT City เขามีหมดให้เลือกหาเลือกซื้อกันอย่างแน่นอน ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ใครอยากปรับแต่งจัดได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับรายการจัดให้เจอกันได้ใหม่ ทุกวันพุธนะครับ เวลา 1 ทุ่มตรงเรามีนัดกันทุกวันพุธรวมถึง 3 ทุ่มทุกวันนะครับ พบกับ live streaming สดกับ ADBIG ได้จันทร์ถึงเสาร์เลยทีเดียว วันนี้ สวัสดีครับ